ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง พอดีแม่ยายเพิ่นอายุ เจ็ดสิบสอง ปี งวดวงหนึ่งเพิ่นถูกลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองโตวครับพี่น้องพอดีผมเองมาขนเฟืองให้เพิ่นเนาะเพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่ครับ ถืกสองโตวผมเองก็เลยได้ถามว่าเอ้ยจั่งใดจึงฮู้ถูกเลขเนาะฝันดีบ่เราว่าบ่ได้ฝันเราว่า เราไปขอเลขนำพระภูมิเจ้าที่เราว่า ก็เลยขอแบบใดเนาะจุดธูปเอาเราว่าจุดธูปขอพระภูมิเจ้าที่ให้เพิ่นเลขศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นว่าจุดธูปได้ศูนย์เก้าหนึ่งครับพี่น้องอู้ว่าเกือบถูกสามโตวตัวนั้นเลยว่ะพอดีมันไปซื้อได้ลอตเตอรี่บ่ครับพี่น้อง ผมเลยคุยกับเพิ่นว่าเออขอเฮ็ดคลิปเดี๋ยวบ่ละยายงวดหน้าสิเอาอีกบ่เออสิขออยู่เราก็นับมือเรา อายุละเจ็ดสิบสองปีครับพี่น้องนับมือเราเออวันพระเราว่าวันค้านวันพระหน้าเด้อมาเอาเราว่าอันสิเฮ็ดคลิปเราว่าเอ้ยผมก็เผาจ้ะว่าซับมื้อเช้านี้พี่น้องพอมาฮอดเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเราจุดธูปไปแล้ว เราเตรียมสิไปวัดครับพี่น้องเราเตรียมตัวสิออกไปวัดแล้ว พอดีผมมาทันพอดีครับพี่น้อง โอ้ยมาเกือบบ่ทันยังวะเราจุดธูปขอครับพี่น้องเนาะเป็นธูปไอ้ไข่เป็นขอนำพระภูมิเจ้าที่ของเพิ่นครับพี่น้องเนาะผมเองก็เลยมาบ่ทันก็เลยถ่ายเอาแบบนี้เลยครับพี่น้องเบิ่งธูปที่ยายเราขอในการครับพี่น้องเนาะว่างวดงวดวงหนึงนั่นเพิ่นจุดธูปได้ศูนย์เก้าหนึ่งครับพี่น้องเนาะศูนย์เก้าหนึ่งงวดก่อนเพิ่นก็ถือลอตเตอรี่ไป ผมเองเลยขอเฮ็ดคลิปงวดนี้เราก็ว่าเอาอีก ผมมาเกือบบ่ทันครับพี่น้องยังวะพอดีเพิ่นเตรียมตัวสิออกไปวัดแล้วครับมื้อนี้วันพระเนาะผมเองก็เลยขอเฮ็ดคลิปเราว่าเออเฮ็ดแล้วดับเทียนนำเด้อเราสิไปวัดก่อนเราว่าก็เลยเอาเดี๋ยวดับเทียนให้ครับพี่น้องเอาสิครับพี่น้องของบ่าวสิค้านเนาะสุกูสุคนเฮาก็มาเบิ่งธูปยายในกันครับพี่น้องยายอายุเจ็ดสิบสองปีมันเด้เฒ่าเติมแล้วเราออกไปวัดแล้วครับเฮาก็มาเบิ่งธูปด้วยกันเรื่อยๆเนาะว่าสิออกตัวใดครับพี่น้องธูปเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเสียงคานเนาะพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณญาณครับพี่น้องหรือ เอฟ ซี บ่าวเสียงคานเนาะผมเองบ่าวเสียงคานก็มาหาตามเลขหรือเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเสียงคานล่ะพี่น้องถือว่ายายเพิ่นอายุเจ็ดสิบสองปีเนาะ เพิ่นจุดเทียน จุดธูปไหมล่ะจุดธูปไว้เพิ่นก็ไปวัดแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็บอกผมไว้ว่าดับเทียนแน่เด้อเพิ่นว่าเอาเอาเอาเลขในกันจักหน่อยค่อยดับเทียนให้เราเนาะให้ได้หมดสามตัวก่อนพี่น้องตอนนี้ก็สี่โพมาแล้วพี่น้องเนาะสี่โพมาแล้วเรามาลุ้นตัวต่อไปอีกสองตัวครับพี่น้องว่าจะได้ตัวใดเนาะเพราะยายอายุเจ็ดสิบสองปีงวดก่อนเพิ่นจุดจุดธูปได้ศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นก็ถือลอตเตอรี่เนาะบังเอิญว่ามาขนเฟืองให้เพิ่นครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกให้ฟังก็เลยขอให้คลิปเพิ่นเนาะเฮาก็มาตามด้วยกันเนาะกับบ่าวสิงคานว่างวดนี้ยายเจ็ดสิบสองปีเราสิได้ตัวใดเนาะเราก็ไปวัดแล้วล่ะพี่น้องกลับมาเราจึงสิขึ้นมาเบิ่งแล้ววะเราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องผมเองก็สิเบิ่งแล้วก็สิดับแต่เทียนไว้เพิ่นเนาะตัวเลขบ่น่าลบมาเราก็ว่ากลับมาแต่วัดเราจึงมาเบิ่งพี่น้องตอนนี้เราไปวัดแล้วล่ะเราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องมื้อนี้เนาะมาตามเลขคลิปคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเราก็เบิ่งเรื่อยๆเนาะว่าอิหยังสิโผล่มาอีกครับพี่น้องว่าสี่โผล่มาแล้วเนาะชัดเจนแล้วเนาะสี่ตัวที่สองกำลังโผล่ครับพี่น้องตอนนี้ตัวที่สองกำลังโผล่ออกมาเนาะเราก็มาเบิ่งด้วยกันครับ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวสิงคานเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานครับพี่น้องนะน่าสิเป็นสี่ครับพี่น้องเนาะน่าจะเป็นสี่สี่แน่ๆเลย ตามสายตาครับพี่น้องน่าจะเป็นสี่สี่เนาะสี่สี่ป่ะอ่ะเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะพอดียายมันโชคดีงวดหนึ่งเก้าหนึ่งครับพี่น้องก็เลยมาตามอีกรอบเนาะหาว่าหมานครับพี่น้องผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาตามให้ครับอ่ะเบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะว่าสิเป็นตัวไหนเนาะตัวสี่สี่แท้ๆแล้วพี่น้องเนาะสี่สี่แน่นอนเราก็มาเบิ่งตัวต่อไปในกันครับตัวที่สามเนาะเราว่าวันข้านเนาะเราว่าวันข้านมาเอาเด้อเราว่าเฮ็ดคลิปเราว่าพอดีถึงวันข้านถึงวันพระพอดีครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เออมาเกือบบ่ทันยังวะเราเกือบไปวัดก่อนยังวะตอนนี้เราก็บ่อยู่เนาะเราจะไปสัมภาษณ์แล้วเราเนี่ยจังน้อยเราก็บ่อยู่เราไปวัดล่ะก็เลยขออนุญาตถ่ายแต่ถูกเพิ่นเนาะเพราะว่าถ่ายแล้วดับเทียนให้นำเด้อเพิ่นว่าเอ้าเดี๋ยวแล้วก็สิดับให้ครับพี่น้องเนาะเราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆตอนนี้น่าจะเป็น ซี ซี หยังเนาะนี่ ซี ซี น่าจะเป็น ซี ซี หกมั้งนี่ทั้งเทิงเป็นอันนี้น่าจะเป็นเลขหกครับพี่น้องอ่ะเบิ่งในกันเรื่อยๆแม่น ซี ซี หกบ่เอ้า ให้สามตัวปังๆเด้อปู่เอ้ย เป็นพระภูมิเจ้าที่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นขอของยายเพิ่นของวดก่อนขอเขางวดนี้เพิ่นก็ขออีกครับ เอาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิคานเนาะ ของพระภูมิเจ้าที่เพิ่นว่า สี่สี่หกบ่นอนี่เนาะก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ว่าสิแม่นสี่สี่หกบ่ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณให้พี่น้อง ของบ่าวสิคานเนาะ หรือ เอฟ ซี บ่าวสิคานก็ดีครับ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เออน่าจะเป็นสี่สี่หกแล้วพี่น้องชัดเจนนะสี่สี่หกแน่นอนครับ ตามเบิ่งเนาะ สี่สี่หก น่าสิแม่นพี่น้องชัดเจนเหลือน้อยเดียว เหลือดำๆน้อยเดียวครับพี่น้องพอถูกยังยาวเติบอยู่แต่ว่า ข้างล่างเลขหกตามผมว่ามันเหลือดำๆน้อยเดียวเนาะให้มันชัดเจนกว่านี้เนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาตามเลขยายเจ็ดสิบสองปีเพิ่นโชคดีถือลอตเตอรี่ เลขท้ายวงหนึ่งเนาะ เก้าหนึ่งพี่น้อง ก็เลยมาตามอีกรอบหนึง ถ้าว่าเพิ่นหมานเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเฮา เบิ่งกันเรื่อยๆ เออน่าจะเป็นสี่สี่หกแน่นอนครับพี่น้อง สี่สี่หกแน่นอน เขามาแล้วก็จะติดตามบ่าวสิงคานได้เด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผมวันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานนะพี่น้อง เอาเบิ่งกันเลยครับ ดำๆหายไปเมดกับหกไหนชัดเจนครับพี่น้อง แต่ว่าตามสายตาผมก็สี่สี่หกแล้วพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นสี่สี่หกแน่นอน พี่น้องครับ ครับพี่น้องเขาเนาะผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมคลิปบ่าวสิงคานเนาะหรือติดตามบ่าวสิงคานก็ดี ผมเองบ่าวสิงคานขอขอบคุณทุกท่านครับผม ผมเองขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม